Dinner กับตู้ปลาจีนนะคะ ราคา หมื่น บาทคุ้มไหมไปดูกันเลยค่ะ มาถึงนะคะก็จะเจอปลาเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนโซนนี้คือปลาตัวใหญ่มากเห็นไหมคือน้องเขาเป็นปลาอะไรไม่รู้อะดูแล้วแบบเพลินมากๆเลยอุ้ยมีปลากระเบนนะคะ แล้วก็มีน้องฉลามด้วย คือชอบมากคือใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะชิคเดินเข้ามาในร้านแล้วนะคะ ร้านคือชื่อว่า Mister Fisher ค่ะทุกคน ตู้ปลาเขาก็เล็กลงเลยอะกับโซนด้านหน้านะคะ ด้านหน้าห้องจัดเลี้ยงคือปลาตัวใหญ่มากแล้วก็จอใหญ่มากๆเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้นะคะก็คือจะมีที่นั่งโต๊ะนะคะ ข้างหน้าตู้แบบนี้เลยคำแรกเป็น amuse bouche นะคะ ก็คือชิคทานแค่หน้ามันทุกคนที่เป็นเบอร์รี่นะ เพราะว่ามันแป้งเยอะเกินไปอะมันน่ากลัวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ซอสน่ากลัวก็คือชิมๆทุกคน ส่วนนี้นะคะเขาเป็น crab salad ค่ะ แล้วก็อะโวคาโดนะคะ with carpaccio ค่ะ ก็คือมันจะมีซอสส้มๆเลยนะทุกคนคือชิคชิมไปนิดนึงแล้วคือแบบไม่กินต่อเลยอะก็คือกินแต่ปูอย่างเดียวเลยนะถัดมาค่ะ อันนี้คือเป็น beef consommé ทุกคนเป็นซุปใสนะคะ ให้เนื้อมาหนึ่งชิ้นทุกคนคือเนื้อมีความแบบเหนียวมากเลยนะ คือแบบหั่นนานสุดๆเลยอะแล้วก็ซุปก็คือกินไม่ได้เลยชิคก็คือกินหนึ่งคำแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นทรัฟเฟิลริซอตโต้ทุกคน จานนี้คือทรัฟเฟิลอยู่ไหนก่อน คือมันมีความทรัฟเฟิลแบบเล็ก ๆ แล้วก็ให้เห็ดปกติมาคือหาทรัฟเฟิลไม่เจอนะคะ ก็เลยงงมากเลยอะใช่ก็คือไม่ได้เลยทุกคน ส่วนจานนี้เป็นสเต็กนะคะออสเตรเลียวากิวค่ะ จานนี้นะแล้วมีฟัวกรามาด้วยทุกคน จานนี้พอทานได้หน่อยนะคะ แต่แบบเนื้อก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ แบบรสชาติอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นทุกคน นี่นะคะสองคนนะคะ ราคาประมาณ หมื่น บาททุกคนคือเสียดายตังค์มากเลยนะ